สวัสดีค่ะ เรามาดูสิ่งที่เขาต้องการจะพูดกับคุณในเวลานี้ค่ะ สิ่งที่เขาต้องการจะพูดกับคุณในเวลานี้ The Emperor สิ่งที่เขาต้องการจะพูดกับคุณในเวลานี้ค่ะ 1เหรียญ ว้าว 10ถ้วยนะคะ เขายังมั่นคงในความสัมพันธ์กับคุณค่ะ มั่นคงในเรื่องราวของความรักนะคะ แล้วก็อยากที่จะทำความฝันของคุณให้เป็นจริงค่ะ อยากที่จะ offer ให้ของขวัญนะคะ หรือว่าอยากที่จะให้เรื่องราวระหว่างคุณและเขากลายเป็นจริง อยากแต่งงานสร้างครอบครัวกับคุณ อยากกลับมาเป็นความสุขความอุดมสมบูรณ์กับคุณอีกครั้ง เขาอยากที่จะได้ขอคุณแต่งงานนะคะ อยากที่จะขยับสถานะความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็สิ่งที่เคยพูดไว้อยากจะทำและอยากที่จะให้มันเกิดขึ้นจริงให้ได้